รักวันวานในความเจ็บช้ำ เคยทำให้คนอย่างฉันลำบาก ก็รู้ดีไม่เคยลืม พ้นวันวานไม่นานก็พบเจอเธอเข้ามาให้แสงสว่าง ให้ฉันเองเกิดความหวัง ในหัวใจแม้จำได้ดี วันนั้นมีน้ำตาเท่าไร วันนี้ฉันก็ยังคงเต็มใจ ลองดูกับเธออีกครั้ง เป็นไงก็เป็นกัน จะเจ็บอย่างเดิมซ้ำๆก็ให้มันรู้ไป และวันนี้ฉันอยากจะบอกว่าเธอคือความรักครั้งใหม่ เป็นตายร้ายดีจะลองดู